บ่ายวันนี้ก็ส่งมอบ Kubota แอล สามสี่ศูนย์แปด ค่ะ ให้ลูกค้าที่อำเภอพระยืนจังหวัดขอนแก่นค่ะ ทางร้านเราเพิ่งเก็บงานลูกค้าเสร็จค่ะ ลูกค้าสวยมากค่ะ แอล สามสี่ศูนย์แปด คันนี้ก็ อ่า ราคาก็อยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ ประมาณนี้ สวยๆพร้อมใช้งานเลยค่ะ ทางร้านเราพร้อมเก็บงานแล้วก็ปรับสภาพให้ลูกค้าด้วยค่ะ ปรับสภาพให้ลูกค้าฟรีในราคาที่แม่ค้าแจ้งไว้เลยนะคะ ทางร้านเราไม่เก็บตังค์ลูกค้าเพิ่มค่ะ เก็บงานให้ฟรีทั้งคันเลย เป็นรุ่นยอดนิยมเลยค่ะ ลูกค้า แอล สามสี่ศูนย์แปด ขายดีค่ะรุ่นนี้ เป็นรุ่นที่ไม่ใหญ่มากค่ะ แรงม้าแล้วก็ไม่เล็กมาก แรงม้าพอดีพอดีค่ะ สามเครื่องยนต์สามสูบ สามสิบสี่ แรงม้าค่ะ ลูกค้าได้สนใจรถไถมือสองสภาพดีค่ะ ร้านรถไถมือสองเหล่านี้ขอนแก่นค่ะ โทรสอบถามได้ค่ะ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ห้า แปด ก็จะมี สามสิบสี่ แรงม้าเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันค่ะ อาทิตย์หน้าค่ะ ก็จะมีรุ่นนี้ค่ะ เข้ามาอีกหนึ่งคันค่ะ อาทิตย์หน้าถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็โทรสอบถามได้ค่ะ